สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาติดตาม The Last Mission นะคะของบิ๊กป้องพลอากาศเอกนภาเดช ธูปะเตมีย์ผู้บัญชาการทหารอากาศที่ตอนนี้กำลังนับถอยหลังนะคะ count down สู่การเกษียณราชการนะคะ Snowy จะเกษียณราชการในอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะแต่ว่ายังมีภารกิจสำคัญนะคะที่จะต้องสานต่อนะคะเรื่องของโครงการ เอฟ สามสิบห้า นะคะอย่างที่เราได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าบิ๊กป้องเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ได้ริเริ่มนะคะในการก้าวแรกนะคะจนถึงก้าวที่สองของโครงการจัดซื้อ เอฟ สามสิบห้า นะคะตั้งแต่เสนอครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้วจนผ่านในเรื่องของสภาเรื่องของงบประมาณเรียบร้อยแล้วนะคะแม้ว่าจะถูกตัดลงเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าประมาณสามร้อยกว่าล้านก็ตามนะคะสำหรับการผ่อนจ่ายงวดแรกของเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า สองเครื่องแรกนะแต่ก็ถือว่าได้เริ่มต้นนะคะแต่ว่าก่อนที่บิ๊กป้อง Snowy เนี่ยจะเกษียณราชการไปบิ๊กป้องอยากที่จะทำ mission สุดท้ายให้สำเร็จเพื่อให้มีความมั่นใจว่าอย่างน้อยสิ่งที่ได้เริ่มไว้โครงการ เอฟ สามสิบห้า จะมีความสำเร็จตามมาค่ะ The Last Mission ที่ว่านี้นะคะก็คือการที่พลอากาศเอกนภาเดชเนี่ยจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะคะในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้นะคะเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะคะเพื่อที่จะเดินสายไปพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติโครงการ เอฟ สามสิบห้า นะคะโดยจะไปที่วอชิงตัน ดี ซี นะคะโดยเฉพาะในส่วนของเพนทากอนนะคะที่จะต้องไปพูดคุยกับ ดี เอส อี เอ นะคะหรือว่า Defense Security Cooperation Agency นะคะซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานสำคัญนะคะของกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะคะที่จะมีส่วนในการชี้นะคะว่าจะขายเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ให้กับกองทัพอากาศไทยหรือไม่นะคะว่ากันว่าทางสภาคองเกรสเองเนี่ยนะคะก็ จะต้องฟังนะคะทั้งจากกระทรวงกลาโหมแล้วก็ทางกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเดินสายไปพบกับ senator ด้วยนะคะซึ่งก็คือคุณแทมมี่ดักเวิร์ดนะคะเพื่อที่ว่าทาง senator เนี่ยจะช่วยนะคะทำความเข้าใจกับสมาชิกสภาคองเกรสนะคะให้ช่วย อนุมัติ เอฟ สามสิบห้า ให้กับเราค่ะ แต่ถ้าว่าการเดินทางไปครั้งนี้นะคะพลอากาศเอกนภาเดชไม่ได้ไปคนเดียวหรือไปแค่กับคณะติดตามเท่านั้นนะคะแต่ว่ามีทีมพิเศษนะคะร่วมคณะไปด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นความหวังของกองทัพอากาศเลยนะคะโดยมีการจัดทีมนะคะเรียกได้ว่าเป็น Young Generation ของเอ่อคลื่นลูกใหม่ของกองทัพอากาศนะคะที่เป็นนักบินเครื่องบินรบนะคะที่จบจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นนักบินระดับชั้นแนวหน้าของกองทัพอากาศไทยนะคะนำโดย เจ ไนท์ นะคะก็คือพลอากาศตรีจักริดธรรมวิชัยนะคะเสนาธิการโรงเรียนนายเรืออากาศนะคะอดีตผู้การกองบินหนึ่งอดีตผู้ฝูงกริปเพนนะคะรวมถึงผู้การอาด้วยนะคะก็คือนาวาอากาศเอกเจริญศรีวัฒนมงคลนะคะ ผู้การกองบินหนึ่งนะคะกองบิน เอฟ สิบหก นี่เองนะคะแล้วก็เคยอยู่กองบินเจ็ดที่ เครื่องบินกริปเพนที่สุราษฎร์ด้วยนะคะรวมทั้งทีมงานอีกประมาณ สามสี่ ท่านนะคะโดย ทีมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโอ้โหคลื่นลูกใหม่เป็น Young Generation นะคะที่จะเดินสายไปพูดคุยนะคะกับหน่วยงานต่างๆเหล่านี้นะคะเพื่อทำความเข้าใจนะคะว่ากองทัพอากาศเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหนนะคะโดยเฉพาะมีบุคลากรที่มีคุณภาพนะคะก็คือตัวอย่างจากนี่แหละนะคะที่ เดินทางมาด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าพลอากาศตรีจักริดเนี่ยนะคะก็จบจากสหรัฐนะคะจบจากทั้งในร้อย วี เอ็ม ไอ แล้วก็จบจากในเรืออากาศสหรัฐได้รางวัลด้วยนะคะเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นที่ฮือฮาถือว่าเป็นคนเก่งของกองทัพอากาศเลยเพราะฉะนั้น บิ๊กป้องก็เลยนี่แหละนะคัดตัวนะฮะทั้งคนที่จบจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็คนที่เป็นนักบินเก่งๆเนี่ยนะคะร่วมทีมไปด้วยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ไปพูดคุยเลยนะคะว่ากองทัพอากาศเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะคะคือเป็นการแสดงถึงโอ้โหเรียกว่าศักยภาพของนักบินนะคะนักบินรบของกองทัพอากาศไทยเลยทีเดียวนะคะแม้ว่านะคะจากการพูดคุยล่าสุดกับพลอากาศเอกนภาเดชเนี่ยนะคะใจหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะพลอากาศเอกนภาเดชก็ไม่ค่อยมั่นใจนะว่าสหรัฐเนี่ยจะขายให้กับเราหรือไม่นะคะ เอฟ สามสิบห้า เพราะว่า ใช้คำว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ยพูดเลืพูดได้เลยว่ายากและมีโอกาสน้อยมากนะต้องบอกว่านี่เป็นคำพูดของพลอากาศเอกนภาเดชนะที่อาจจะแนวเศร้าๆระทมนิดนึงนะฮะเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะเกษียณแล้วนะแต่พอมองไปข้างหน้าเนี่ยเหมือนกับว่าอนาคตก็ไม่สดใสเท่าไหร่นะก็แอบคิดเผื่อเขาเรียกว่าเผื่อใจไว้เหมือนกันนะว่าเผื่อไม่สำเร็จนะแต่ว่าก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะด้วยการเดินทางไปในครั้งนี้ค่ะ พลอากาศเอกนภาเดชนะคะก็ได้พูดในตอนหนึ่งนะบอกว่าแหมนะฮะ มองไปหลายๆประเทศนะหรือแม้แต่รอบบ้านเราเนี่ยนะเขาซื้อเครื่องบินรบกันเนี่ยนะทีละ ห้าสิบหกสิบ เครื่องนะอินโดนีเซียประเทศอะไรโอ้โหซื้อเครื่องบินรบโอ้โหกันจำนวนมากเลยนะแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราซื้อได้ทีละสองลำแล้วก็ยังโดนตัดงบงวดแรกลงครึ่งหนึ่งอีกนะแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจนะสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศเราแล้วก็เรื่องของทางการเมืองด้วยเพราะฉะนั้นการที่ทางสภานะคะได้อนุมัติงบประมาณปีสองห้าหกหกให้เนี่ยก็ถือว่านะคะเป็นความเข้าใจของทางฝ่ายการเมืองแล้วนะคะก็ทำให้โครงการนี้เดินหน้าได้แต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับทางกองทัพอากาศนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับทาง เรานะคะคือเราพยายามจะทำให้ดีที่สุดนะในทุกๆเรื่องในทุกๆด้าน แต่ว่าท้ายที่สุดก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาคองเกรสนะว่าจะอนุมัติให้หรือไม่นะก็คาดกันว่าประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะจะได้รู้แล้วว่าเขาจะขายให้เราหรือไม่นะจากการตอบเรื่องของ พี แอนด์ เอ นะเรื่องของอราคาแล้วก็เรื่องของการเกี่ยวที่เกี่ยวข้องทุกอย่างนะบิ๊กป้องบอกว่าถ้าเขาตอบรับ พี แอนด์ เอ เนี่ยก็มีแนวโน้มว่าเขาจะขายให้เรา แต่ถ้าเขาไม่ตอบรับนั่นก็หมายความว่าเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะฮะแล้วก็อย่างที่ได้สัญญาเอาไว้นะว่าถ้าโครงการ เอฟ สามสิบห้า ไม่ผ่านนะการพิจารณาของสภาคองเกรสของสหรัฐเนี่ยก็จะคืนงบประมาณในส่วนที่ได้มีการอนุมัติให้ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะนะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะเรามารอดูนะเป็นกำลังใจให้กับทางพลอากาศเอกนภาเดชและกองทัพอากาศนะฮะทีมงาน Young Generation ของกองทัพอากาศที่จะเดินทางไป ชี้แจงทำความเข้าใจกับทางสหรัฐนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยนอกจากราคาลดลงแล้วนะเรื่อง cost of operating เนี่ยก็ลดลงด้วยนะเพราะว่าแน่นอนนะมันก็เป็นหลักการตลาดนะเมื่อมีการซื้อจำนวนมากเนี่ยนะคะการผลิตอะไรอะไรการดูแลต่างๆเนี่ยมันก็จะมีราคาลดลงด้วยนะแต่ว่านะฮะทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ขึ้นอยู่กับ Destiny จริงๆนะว่ากองทัพอากาศไทยนะฮะจะได้จะซื้อ เอฟ สามสิบห้า หรือไม่สหรัฐจะขายให้หรือไม่แม้ว่าเราจะเป็นพันธมิตรที่ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีก็ตามนะแต่ว่าถ้าเทียบกับประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้แล้วเนี่ยนะคะเราก็อาจจะยังไม่ได้เป็นที่ไว้วางใจของทางสหรัฐมากนักนะฮะแล้วก็เรื่องเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างเรากับทางจีนนะฮะแล้วก็การที่เรา balance of power ครบทั้งสองฝั่งเนี่ยนะฮะสหรัฐเขาก็คิดอยู่เหมือนกันนะอะแต่ไม่เป็นไรนะฮะเราก็คือประเทศที่เป็นเอกราชนะไม่ขายก็ไม่ขายแต่ถ้าขายให้เนี่ยก็เป็นการวัดใจระหว่างเรากับสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวค่ะ
และไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่นะคะชื่อของพลอากาศเอกนภาเดช ธูปะเตมีย์ผู้บัญชาการทหารอากาศคนที่ ยี่สิบแปด ของกองทัพอากาศไทยก็ได้ถูกบันทึกไว้แล้วนะคะว่าเป็นผู้ที่ริเริ่มและผลักดันนะคะให้เกิดโครงการ เอฟ สามสิบห้า นี้ขึ้นมานะคะถ้าสำเร็จก็เดินต่อไปนะคะเป็นภารกิจของผู้บัญชาการทหารอากาศคนต่อไปที่จะสานต่อนะคะรุ่นต่อรุ่นนะคะแต่หากไม่สำเร็จนะคะก็พักไว้ก่อนแล้วค่อยพยายามกันใหม่ค่ะ